ยี่สิบ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่
หนึ่ง ดอยม่อนแจ่ม ดอยที่สามารถขึ้นไปสัมผัสลมหนาว ชมวิวธรรมชาติ ภูเขาสีเขียวกับดอกไม้นานาชนิด ทะเลหมอก ม่อนแจ่มมีที่พักให้บริการมากมาย ทั้งแบบเต็นท์และแบบบ้าน เพื่อสัมผัสอากาศเย็นสบายได้อย่างเต็มที่ สอง ดอยอินทนนท์ หนึ่งยอดดอยสูงเสียดฟ้าอันดับหนึ่งของประเทศ ถึงแม้จะเป็นยอดที่สูงที่สุด แต่ท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากทุกเพศทุกวัย สาม ดอยอ่างขาง ดินแดนแห่งความโรแมนติกที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องหาโอกาสมาเที่ยว เป็นอีกหนึ่งดอยยอดฮิตที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้กระแสการท่องเที่ยวดอยอ่างขางลดลงได้ ชมแปลงดอกไม้และพืชผักเมืองหนาวสวยงาม ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกสัมผัสชีวิตชาวไทยภูเขาที่มีความหลากหลายได้ สี่ แม่กำปอง สามารถมาสัมผัสบรรยากาศและอากาศบริสุทธิ์ความเป็นธรรมชาติของป่าไม้ ลำธารและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ยังคงอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ที่แม่กำปอง ห้า บ้านแม่ลาย ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ออน เป็นหมู่บ้านแสนสงบท่ามกลางป่าไม้ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี มีที่พักให้บริการหลายหลังเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศได้แบบเต็มที่ หก บ้านห้วยกุ๊บกับ ตั้งอยู่ในอำเภอแม่แตง สถานที่ที่จะทำให้เราเข้าถึงการใช้ชีวิตที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งมากนัก สถานที่ที่ทำให้คนแปลกหน้ากลายเป็นคนรู้จัก ได้เปิดใจพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน พาใจและร่างกายที่พร้อมจะทิ้งความสะดวกสบายไปชั่วคราว และไปใช้ชีวิตอยู่บนดอย เจ็ด บ้านปางไฮ ด้วยลักษณะของภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงมีแหล่งต้นน้ำ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ทำให้มีร้านกาแฟที่ตกแต่งอย่างสวยงามมากมายหลายร้าน มีที่พักสะดวกสบายบรรยากาศที่ดี ทำให้สามารถเอนกายพักผ่อนไปกับธรรมชาติได้ แปด ดอยม่อนเงาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สามารถมองเห็นยอดดอยที่สลับและลดหลั่นกันไปสุดสายตา สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าและทะเลหมอกที่มีความสวยงามได้ เก้า ไร่ชาลุงเดช ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองแม่แตง เป็นไร่ชาที่เดินทางสะดวก ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มาก เป็นไร่ชาที่สวยงาม โค้งไปตามไหล่เขา ยามเช้าสามารถชมสายหมอกได้จากหน้าที่พัก สิบ ป่าสนวัดจันทร์ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองกัลยาณิวัฒนา ในช่วงฤดูหนาวดินแดนกลางหุบเขาแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกและสายหมอกอันสวยงามเหมาะสมสำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างมาก สิบเอ็ด บ้านแม่แมะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงดาว โด่งดังมาจากบ้านต้นไม้โฮมสเตย์ สามารถมองเห็นบรรยากาศที่แสนสงบของธรรมชาติได้แบบรอบด้าน สิบสอง เมืองคอง เป็นชุมชนเล็กๆ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงดาว เป็นชุมชนที่ยังมีความเป็นพื้นบ้าน มีอากาศบริสุทธิ์และเงียบสงบอย่างมาก สามารถมองวิวทุ่งนาอยู่กับธรรมชาติได้แบบสบายๆ สิบสาม ขุนวาง จุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่สวยงามและขึ้นชื่อของเชียงใหม่ ในช่วงกลางเดือนมกราจะเริ่มพากันออกดอกสีชมพูบานสะพรั่ง ทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม สิบสี่ ดอยม่อนจอง ตั้งอยู่ในอำเภอนนทบุรี ไฮไลท์ของการมาเที่ยวดอยม่อนจอง คือ การได้ชมภูเขาหญ้าสีทองพลิ้วไหวบนเขาสูงสลับซับซ้อน ที่ทุ่งหญ้าจะเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามตามในช่วงหน้าหนาวประมาณเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป สิบห้า วัดบ้านเด่น ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองแม่แตง เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ล้อมด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงาม ภายในวัดกว้างขวาง ประกอบไปด้วยอุโบสถ หอไตร หอกลอง วิหารเสาอิฐ และอื่นๆอีกมากมาย สิบหก วัดพระธาตุดอยคำ ตั้งอยู่บนบริเวณดอยคำ ด้านหลังอุทยานหลวงราชคฤห์ เป็นวัดสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี วัดนี้มีพระเจ้าทันใจที่ขึ้นชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในโชคลาภและมีญาณวิเศษ ทำให้แต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้และขอพรมากมาย สิบเจ็ด วัดอุโมงค์ หนึ่งวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่อยู่ท่ามกลางป่าไม้และธรรมชาติ บรรยากาศสงบร่มรื่น มีจุดเด่นที่น่าสนใจ คืออุโมงค์ขนาดเล็กมากมายภายในวัดที่มีทางเดินเชื่อมต่อถึงกัน สิบแปด วัดสวนดอก ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงาม มีปูชนียสถานที่สำคัญคือ พระเจดีย์ใหญ่ทรงลังกาที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ สิบเก้า วัดเจดีย์หลวง เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอารามหลวงแบบโบราณ มีการบูรณะมาแล้วหลายสมัย ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจได้แก่ วิหารหลวง เจดีย์หลวง เป็นต้น ยี่สิบ วัดศรีสุพรรณ ตั้งอยู่บนถนนวัวลาย เป็นวัดที่มีประวัติการก่อสร้างมาตั้งแต่ครั้งอดีตกว่า ห้าร้อย ปี ภายในวัดมีอุโบสถเงินแห่งแรกของโลก ชุมชนวัวลาย ซึ่งเป็นชุมชนทำหัตถกรรมเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย